ใส่ข้าวคั่ว ถ้าชอบกินเยอะๆก็ใส่เลย ปรุงเพิ่มนะคะ ให้ได้รสชาติเรา นี่เราใส่ชูรสไปอีกหน่อย ใส่หมดซองเดี๋ยวหัวร้านนะคะ <laughs> นิดหน่อยพอ พอไฟนิดนึง ก็ใส่เลย ชอบกินหอมแดงเยอะๆ อร่อย เราเพิ่มพริกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราชอบเผ็ด เราก็จะใช้ พริกกับ นี่ นะคะ เพิ่มเลย เผ็ดนิดหน่อย <laughs> แต่อร่อยแน่นอน
ทูลถามพ่อแท้ๆที่ช่วยผมไว้ ถ้าพ่อไม่มีความเมตตาต่อศรีกระดงในตอนนั้น ตอนนี้ศรีกระดงก็คงเป็นโสดาบันไปแล้ว
โอ้ย ได้แล้วเดี๋ยวเอามะนาวใส่
ปรึกษากับพ่อว่า